อยสี่สิบบาท
ของคุณไผ่ก่อนนะนะครับ
ตำปูม้าร้อยสิบน่าดูราคาดิ
สุดท้ายคือไอเจ็บด้วยนี่
ตำรวมทะเลร้อยสาม
ไผ่พงศธรมอง ขอดื่มน้ำนะคะ
เขาถามว่าน้ำปลาร้ามีแบบขวดขายไหม
ยังไม่ได้ทำเลย
อ่า
ตอนนี้ลำพังต้มที่บ้าน
ยังไม่ทันเนาะ
มันทำไม่ทันนะนะครับต้องลงรายงานผู้ดิสวัสดีค่ะน้องสาวเขียนหรือยัง
แต่ไม่แน่นะอนาคต อนาคตอนาคตไม่แน่ดู
โอเค เขียนชื่อ
กำลัง
อนาคตอาจจะ
ตามด้วยใส่ถุงใส่จานนะ
กำลังเล็งอยู่ว่าจะเอาอะไร
ขายนะ
ตามด้วยใส่ถุงใส่จานนะนะครับคิวไม่นานนะสามคิวนะนะ
มากับลูกสาว
อยากได้เมนูไหนระบุไว้นะนะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดกลางนะ
คนไปสั่งคือจะว่างคักเนาะพะนะ
เป็นมิเป็นเม็ดก็ดีนะ ใครที่ไม่กินเผ็ดนะนะครับ
อะไรวะ
ไม่เป็นไร
เขาบอกว่าคนไปสั่งคือจะว่างคัก
ระบุไว้ได้นะอย่าลืมใส่ถุงใส่จานตาม
เขาไม่ได้ว่างเขามา
คนเขาอยู่แถว
ด้วยชื่อ
กินข้าวเออ
นี้
นะ
คนก็อยู่แถวนี้
ใส่ถุงใส่จานตามด้วยชื่อนะ
ครับ
โอ้ยคนคอมเมนต์นี่ก็
คะ อะไรนะ
เขาบอกว่าคนไปสั่งคือจะว่างคักเนอะวะ
ฮะ
ก็เขาอยู่แถวนี้ไง
คนที่มาสั่งอ่ะ
เป็นอะไร
เหมือนแบบว่างว่างไง
คือสิว่างข้างเนาะคนซุ่มซังกัน
อ๋อ
เออ
เขาอยู่แถวนี้
ไม่เป็นไรปล่อยผ่าน
เขาอยู่ตลาด
คนที่คอมเมนต์แย่ๆ มันก็อยู่ในโลกโซเชียลนั่นแหละ
เออไม่ต้องไม่ต้องอ่านนะ เออ ใช่
ไม่เคยมา support ไม่เคยมาสนับสนุน
สั่งได้เลยจ้า สั่งได้เลย
นี่แหละ มันคือคือโลกโซเชียลอะเนาะ
อ่าลูกค้ามาเต็มเลยครับตอนนี้นะ
อยากไปอุดรเลยมาเลยครับที่ตลาดรถไฟครับอุดรอยู่ตลาดรถไฟอุดรนะครับ
ลูกค้าเต็มตลอดร้านก้องศรัณย์นะ
ตลาดรถไฟอุดรธานีนะนะครับ ของกินของใช้เยอะเลย มาเลยค่ะ มาเลย
เซ็นเตอร์พอยต์อันเดียวกันไหมใกล้ๆกันติดกัน
ใกล้ๆกัน
ถือว่ายืนหนึ่ง the best number one เลยนะนะครับตลาดรถไฟตอนนี้
ส้มตำ
คนรู้จักทั่วโลกเลยนะคะ
ตำป่าก็ได้นะตำป่าอร่อย
เปิดประตูสู่อาเซียนด้วยนะคะมากันเยอะๆนะคะ
คนลาวก็มา
มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายตลาดรถไฟอุดรธานีค่ะ
ใช่
สีสันน่าทานมากขอบคุณครับ
ทั่วโลกรู้จักเลยนะ ตลาดรถไฟอุดรธานีนะคะ
อ่า
มาเลยค่ะ
Train Station Market
เยอะมากใช่ครับพี่ก้องให้เยอะมาก
โอ้ตอนนี้คนเริ่มมาแล้วมา
เอาเอาเรียก
มาจะสวยๆ มา
งองแงงงองแงง
ซุ้มตำนึกงักแล้วนะทีนี้
งึงงักเลยทีนี้
อ่าส้มตำงึงงักมาแล้วนะ
งึดทางงัดทางงัดทางงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัด
เพราะว่า
ส้มตำงัดทางงัด
ได้ยินข่าวว่าชื่อก้องบอก
จานเท่าไหร่ครับ
ชื่อก้องเหมือนกันแล้วเห็นว่าล่ะ
ห้าสิบบาท เริ่มต้นห้าสิบบาทนะ
คนหน้าตาดีนะชื่อก้อง
อันอันนี้อันนี้ก้องศรัณย์อันนั้นกล้องอะไร
ตำป่าหกสิบนะฮะ
ดึกๆมาอีกวันนี่
ฮะ
แล้วก็จะเป็นเอ่อตำ
กล้องถั่วแล้ว
บอบอ
กุ้งสดเจ็ดสิบแล้วก็ทะเลเดือดหนึ่งร้อยบาท
กล้องหัวยางโอเค
ไม่ใช่กล้องห้วยไร่นะ
หัวยางหัวยาง
ถ้าเป็นตำรวมทะเลก็ร้อยสามสิบบาทร้อยสี่สิบประมาณนี้
ดึกๆมาอีกวันนี่กล้อง มา กินส้มตำก่อน
ส้มตำ
ฟ้าแตงที่ไงแท้
แตงเล็กแตงเล็ก
ในในตำแตง
อันนี้เล็กเหรอเนี่ย โอ้โห
สวัสดีค่ะ ขอเสียเส้นก่อนนะคะเพราะว่าคนเริ่มมาแล้ว
Hello welcome to Thailand
อากาศเย็นด้วย
มาพ่อค้ามาเปิดที่จันทบุรีหน่อย
สูตรมันเดะอะสูตรมันอันนั้นนะอะไรนะคะ
ได้ได้ เดี๋ยวจะ on tour
พ่อค้ามาเปิดที่จันทบุรีหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีโปรแกรม on tour อยู่
ยังยัง
ได้เลยได้
เดี๋ยวให้ลูก
เดี๋ยวเดือนหน้าพี่ก้องจะไปเอ่อลาวนะแล้วก็วันที่สี่นี้พี่ก้องจะไปเอ่อ
ขอนแก่น
ขอนแก่นนะคะ
ขอนแก่นนะ
เจอกันที่ม
ไปเจอกันที่ขอนแก่นได้
มขนะนะครับ
มขอ
แล้วก็เดินเล่นตลาดต้นตาล
ไป สัมภาษณ์นะนะครับ กับทางมหาวิทยาลัยนะนะครับ รอติดตามแล้วกันเนาะชีวิตตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วก็จนกระทั่งไปสู่วงการบันเทิง แล้วก็มาจุดนี้ได้ยังไงนะครับ ที่มาที่ไปยังไง story พ่อค้าเป็นยังไงเนาะเตรียมทิชชู่เช็ดเลยค่ะนะครับดราม่าแน่ๆ ดึงดราม่าให้ให้ทุกคนได้ได้รับรู้รับทราบเนาะ
อ่า
เอ่อร้านเปิดตั้งแต่ ประมาณโดยประมาณก็ประมาณห้าโมง
ห้าโมงนะประมาณห้าโมง
ห้าโมงหกโมงนะประมาณนี้ไม่เกินนี้
ถึงตีสามตีสี่นะ
แล้วก็เวลาปิดก็ประมาณตีสามนะ
ตีสามตีสี่
โอ้โหตีสามเลย วันนี้ยังไม่ได้เปิดแก๊ปใช่ไหม
อ่า เปิดประมาณสองทุ่มแล้วกัน
อ่า
น่าจะไหว
นี่ อันนี้เป็นตำแตงปลาร้าเนาะ
ฮะ
ได้
โอเค นั่นแหละแม่ต้อยมา โอเค รอสักครู่นะ
ตำแตง
ตำเสดิร์ด
ไม่ทิ้งคิวเห็นไหมตำแตงนะคะ
โอ้ยไม่อยากลงไลฟ์เลยตอนแรกว่าจะลงไลฟ์คนดูเยอะ
อ่า เอาไว้ก่อน
ตำปลาเด้อเดี๋ยวตำปลาเด้อ
อ่า ให้ให้ดาวได้นะ ให้ดาวได้
ให้ดาวได้อย่าให้ดาวซินโดรมนะ
ของขวัญ
ตอนนี้เป็นดาวซินโดรมอยู่
ให้ของขวัญได้นะ
น่ากินมากขอบพระคุณครับ
ให้ของขวัญ
ผมจะอ่านที่คอมเมนต์ดีๆนะ คอมเมนต์ไม่ดีผมจะไม่อ่าน สู้ๆนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะ
น่ากินมาก
ถ้าได้รู้จักจะรักเอง
เอ่อ อยู่
ใช่
จู่ๆให้พ่อค้าด่าไม่ไหวนะคะ
ตรงไหน อยู่ตรงไหนของตลาด
มันต้องมีประเด็น
อยู่ตรงไหนของตลาดพี่ก้อง
อ่า อยู่ตรงลานเบียร์แล้วกันเนาะ
ลานเบียร์ลานเบียร์
อ่าอยู่ตรง
ตรงน้ำน้ำต้มเยอะ โอเค น้ำต้มเยอะ ต้มอะไรไปคิดเอานะ
ลานเบียร์ลานเบียร์
ตรงน้ำต้มเยอะๆอันนั่นแหละ
สวัสดีทางส
ต้มไก่ต้มไก่
สปปลาวนะเข้ามารับชมนะ
สบายดีสปปลาว
สบายดี ไปกินมาแล้ว
แซ่บหลาย
ขอบพระคุณนะครับ
แซ่บบอมากินมาแล้วเนาะสปปลาวขอบใจหลายๆด้วยค่ะ
อยู่เชียงใหม่อยากกินมาก ๆ เลย น่ากินที่สุดครับ มีโอกาสก็มาเที่ยวนะ อยู่ที่ตลาดรถไฟอุดรนะพ่อค้าแซ่บกว่าส้มตำ
สวัสดีครับสั่งได้เลยนะ
แซ่บ
ใช่
ขอบคุณค่ะ แซ่บแบบพอประมาณนะ เพราะว่าสาธารณะเนาะต่อหน้าเด็กต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ร้าน
อร่อยมากเลยเคยไปกินแล้วขอบพระคุณนะครับ
เต๋อตำระเบิดนะครับ
ตำระเบิดเลยนะ
อันนี้เต๋อตำระเบิดป่ะไม่ใช่คนละร้าน
ไม่ใช่อันนี้ตำตำ
นี่ได้ของขวัญแล้วเมื่อกี้นี่ใช่
จริงเหรอ
ตำส้ม
ขอบคุณครับด้วยของขวัญแล้ว
ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณของขวัญนะครับ
อ่าให้กันมาเยอะๆ จะไลฟ์ทุกวันเลย
ปลา พอดีเดี๋ยวเราก็เสร็จ ตำป่านะนี่นะตำป่าหอยหน้า คุณไผ่มายังคะ โอเคสามครบเลยนะอันนี้ น่ากินเนาะนะครับ
ได้เยอะมากขอบคุณนะครับ
ตำป่าค่ะ